ມົນມາເລື້ອຍໆ ພໍແຮງກໍບໍ່ຮອด ไปกลางคืนหลงทีบเลย นี่ก็เป็นถ้ำบักใหญ่นะ คนพักได้หลายร้อยคน มีคนลงมาพักอยู่ กราบทักทายสบายดีพี่น้อง FC เมิดสุขุสุคน สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง ตื่นมาก็ถือว่ายังอากาศก็ยังครึมๆ อยู่นะ ยังฝนหากะหยุด หยุดเมื่อคืนนี้ก็ไปเลาะก้านหน่อยหนึ่ง พอดีฝนมาแล้วก็ย่างหลบมาเลย ไปเลาะแถวเนี้ย แถวด่านกระโตก ขึ้นมารอบนี้แต่ว่าม่านฝนขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยังไม่ได้ได้ไปเลย แต่ตอนเช้านั้นก็ยังหากะพากันนึ่งข้าว แล้วก็สิไปเลาะลัดเช้าแหละ แต่จั่งใดเลยฝนก็เบิ่งมันมืดมาอยู่นะ เป็นตีน เป็นไหลมาอยู่ เป็นเมฆไหลมาดำอึมๆ จะสิได้พ้อแต่หน่อไม้ก็จักแหละ อากาศแบบนี้ นะ นึ่งข้าวกินซะก่อนว่าจั่งไปเลาะนะ
เออ ไปเลาะแล้ว
ไปหึงนะ
ไปหึงนี่ บางทีเที่ยงจ้ะ
มันเป็นตาเลาะอยู่คันฝนมีตกนะ ไปลัดเสาก่อนพี่น้องเอ้ย ซื้อๆ กันฝนไปเลย พอดีเฮาป่านั่นเป๊ะ เพราะว่าน้ำอยู่ค้างอยู่เบอร์ไม้ ไปมื้อนี้นี่นับแต่กระเหาะนะ ยิงเอาเลย เราต้องหากินมาไว้ก่อน แบบอากาศแบบนี้ มันสิไปบ่ได้ หากินบ่ได้ ฝนตก หอยอันนี้นี่ โลนึงตั้งแพงนะ อยู่บ้านเฮา โลละ 60 พันนะ แต่หอยเลื้อยนะ โลละ 40 หอยอันนี้ บ้านเฮาเอิ้นหอยเกล็ดหรือว่าหอยหอมหั้นละ ยามนี้นี่มันจะออกหอยอันนี้ เดี๋ยวจะเลาะหาเก็บไปนำ เห็ดขี้ดินก็เปื่อยไปแล้ว มันฝนตกถืกนะ ฮอยหมูก็เห็นแต่บ่อนดุดเก่าๆ เปื่อยไปแล้ว มันถืกฝน ออกหลายเห็ด เดี๋ยวเก็บเอาเห็ดนี่ก่อนนะ ยังบ่พอก็เลยเริ่มไปเลาะ กระเหาะตัวนึงยังบ่เห็น ออกหลายอยู่ในหม่องนี้นะ ออกเป็นจุ่มเลย ได้ดอกซ้ำ เอาเท่าได้ละ ออกใหญ่อยู่นะ ฝนก็ตกรินจะชอดอยู่ โอ้ เก็บเอาเห็ดนี่แหละพี่น้อง เห็ดข้าวแป้ง อันนี้จะขาวๆ คือข้าวแป้ง ออกเป็นดอนอยู่เลย ออกหลายแถว เลาะไปนะ เลาะไปตามดอนตัวนี้นะ เห็นอยู่บ่อนมันดูดหมูก็หามันเก่าแล้ว ฝนตกลึก บ่เห็นฮอยไม้ ฝนตกมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ แบบนี้มีโอกาสติดอยู่ในป่านี่หลายวันนะ แทบพายุเฮาเลย โอ้ มาได้จังหวะอีหลีมาป่าก็ได้ เดี๋ยวเลาะกลับเมือนะ แบบนี้บ่ได้พ้อหยังเลยแหละ คันเป็นแบบนี้ ไปมีฮอดชิเลยซ้ำ ฝนมาอีกละ เดี๋ยวเลาะกลับก่อน ฝนหย่าจังมาใหม่ ตกบักแฮงๆ เลย คราวเดียวนึงเด้ ฮอด 30 นาทีซ้ำ น้ำไหล น้ำเซเสือ รับประกันเลย เมือตอนนี้ยังเมือไม่ได้นะ น่าจะติดอยู่ป่าเป็นอาทิตย์พุ้นละ สิได้กลับนะ บ่าวไก่เพิ่นบ่อยู่ ไปแล้วเพิ่นก็ได้ จะไปหาชนถ้ำแถวเลยละ เดี๋ยวหากินข้าวกินน้ำก่อน จั่งไปใหม่นะ อาหารเฮามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะ เก็บเอาเห็ดมาที่นี่ละ มาล้าง พอได้แกง เห็ดกับฝนตกห่ำแล้วมันจะเปื่อย แช่น้ำเกลือไว้ก่อน จั่งล้างออกง่าย เดี๋ยวเฮ็ดแจ่วใหม่นะ ตำแจ่วกินกับหน่อไม้ต้ม บ่าวไก่เพิ่นนึ่งข้าวสุกแล้วเพิ่นกินแล้วเพิ่นไปเลย แต่เฮาไปก่อนเพิ่น เฮาไปเลาะก่อนเพิ่นเช้านี้ เพิ่นไปนำหลังเฮา สุกแล้วแกงเห็ดเฮากะ ฮ้อนๆ เมนูนี่บ่มีหยังหลาย แจ่วหน่อไม้ต้มกับแกงเห็ดหน่อยหนึ่ง อ่ะ พี่น้องกินข้าวนำกัน แต่ว่าบ่าวไก่เพิ่นกินก่อนเฮาแล้วล่ะ กินแล้วก็สิได้ไปเลาะอีกนะ หาเลาะอีก ฝนหย่าละ กระฮอกก็บ่ได้ยินเสียงเลย ติบข้าวก็ไหลไปนำน้ำเลย มีเอาติบข้าวซื่อ เอาไปแช่มันตึกเน่านะ ก็เลยเอาไปแช่น้ำ ว่าสิซักให้มันแห้ง กินข้าวอิ่มแล้วก็นอนพักผ่อนหน่อย กินข้าวอิ่มแล้วก็พอดีหานอนพักผ่อนนะ นายพรานเพิ่นก็มาเลย ใช่บ่ได้พ้อหยังดอก เห็นหนตะลุไม้กับอันนั้นมากุ๊บอยู่
มันได้ มีหน่อไม้ เห็ดปวก เห็ดละโงก ครบหมด
ได้อย่างละอัน
ได้อย่าง
เห็ดละโงก พอได้ชื่อว่าใช่เห็ดโปะนะ
ได้นะ
แม่น
แม่น
เห็ดปีเบอร์ใช่ไหมจ๊ะ
เห็ดปวก
ไปต่ออีกบาดนี้ ว่าแต่เอาให้เอาแต่ที่พักก็มันมาโลดผู้ ลิ้นย่อยๆ มาโลด โอ้ย เมื่อกี้นี้เพิ่นแดดนะ เมื่อกี้นี้แดดเป่งๆ มื้อนี้นี่ลงมาเลาะตะพีขึ้นไปนะ เลาะตะตีนด่านทำทบขึ้นไปปุ๊บ ไปเอาเชื่อด่านกันแก้ว ไก่เติบนะมื้อนี้ เลาะไปเรื่อยๆ นะ จนค่ำพู้นแหละ เลาะมือที่พักเฮา เลาะไปเรื่อยๆ นะ ตอนนี้ก็ 15 โมงปลายๆ แล้ว เห็นแต่บ่อนดุดเก่าๆ มันนะ บ่เห็นบ่อนดุดใหม่ เห็ดไข่ เห็ดไข่เถ้านะ อ๋อ ดอกเดียว ย่างมานี่ก็พ้อกระเหาะนะ มันกินมาอันนี้ มันกำลังกินอยู่ มันบังงาใหญ่ บ่ได้ยิงมันซ้ำ มันไปก่อน เจอแล้วพี่น้อง เจอบ่อนดุดใหม่เลย แบบนี้เลย กระโดดเมื่อกี้นี้เลย จะมาละไปทางเลยแหละ เดี๋ยวเบิ่งฮอยมันก่อน โอ้ หลายโตอยู่ดุด โดดเลาะลงมาพี้เลย กำลังตามหมูอยู่ กระฮอกบาด มันมากินหมากนี่นะ โน่นนานโน่นนานอยู่ บักหลายโตเลย นำหมูด้วยกับบัดนี้ อย่ายิงกระฮอกบัดนี้ กระฮอกสองโต มันโดดเลาะซอกหิน เลาะไปตามซอกหิน นำไปนำมาบ่เห็นฮอยเนาะ สงสัยสัตว์ขึ้นเทิงนะ เพราะว่ามันมีดุดแล้วมันย่างเลย ก็จั่งเห็นฮอยมัน โอ้ย มนมาเรื่อยๆ พอแฮงก็บ่ฮอด ไปกลางคืนหลงทิพย์เลย นี่ก็เป็นถ้ำบักใหญ่นะ คนพักได้หลายร้อยคนนะ มีคนลงมาพักอยู่ หาทางขึ้นก็ ทางขึ้นก็แคบขนาด พอดีหมูฟานลงมาเลยทางนี้ หมุนไปเรื่อยๆ หมุนเกือบหลงป่า โอ้ ดีแต่หมุนมาถืกทางออกเจอ เดี๋ยวเลาะมือทางพี้เลยบัดนี้ ກັບອອກມາຮອດດ່ານແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມືດຕຶບເລີຍ. ເຮົາປ່ານີ້ຍັງມືດຢູ່ ອອກມາພີ້ແຈ້ງ ຍັງແຈ້ງຢູ່ ທັນມືດຄັກ. ເຕີ ຍ່າງກໍຕະປູ ດ່ານທັນທົບ ເອາະ ຜູ້ດ່ານກຸງແກ້ວ ເອາະເຖິງສຸດເລີຍ. ອ່ານວ່າຊິໄດ້ຍິງໝູ ບໍ່ໄດ້ຍິງນະ ຈົນບໍ່ຍິງເຂົາກໍເຫາະ ເອົາໄປເອົາມາບໍ່ໄດ້ກິນແລ້ວມື້ນີ້ ຂໍແຈ່ວອີກແລ້ວ. ຢ່າມັນ ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະ ມື້ອື່ນນີ້ຊິຫາຍິງກະເຫາະຢ່າງດຽວນະ ມື້ອື່ນ. ກະເຫາະນີ້ເຈີບັກຫຼາຍໂຕເລີຍ ບ່ອນລະສອງ ບ່ອນລະສາມ ເຈີຢູ່ຫັ້ນສອງໂຕ ກຳລັງນຳໝູຢູ່ ກໍເລີຍບໍ່ຍິງ. ນຳໄປນຳມາກໍຫ້ອຍເຮວັບ ຫາທາງຂຶ້ນມາຫັ້ນກໍແມ່ນພະດາມ. ອໍ ເຕີ ຫົກກໍຫົກ ເລາະມືນະ ໄຫວລະ ເມື່ອຍລະ ຫຼາຍກິໂລເຕີບຍ່າງມື້ນີ້. ເອົາ ກັບມາຮອດທີ່ພັກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເມື່ອຍຂະໜາດ. ເປັນໄດຈັ່ງນີ້ ສະໝອຍເຈົ້າຈິດ
ສຸດເຢັກລະ.
ກໍແລ້ວຊະ
ຄັນສຸດເຢັກລະໝົດລະ.
ພໍເຫັດລະໂງກກັບໜໍ່ໄມ້ນີ້ແຫຼະ ອັນນີ້ແຫຼະ ຂອງເອົາໜໍ່ໄມ້ກ່ອນເລີຍ ພໍແຕ່ໜໍ່ໄມ້ນີ້ແຫຼະ.
ເດ້ ເຫັດລະໂງກກໍມັນນີ້
ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍມື້ນີ້ ໄປໝົດມື້ໝົດເວັນ ບໍ່ໄດ້ພໍຫຍັງເລີຍ ພໍແຕ່ກະເຫາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຍິງມັນ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈ ແລະ ຕິດຕາມຮັບຊົມຕະຫຼອດເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລາໄປກ່ອນ ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ.